ใช่ม่วงสุก
โอ้ตาผู้เฒ่าเนาะ นั่นแม่
โอ้ยเห็นแล้ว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 
อ่าต่อยเอา ต่อยมันถือเด้ออย่าไปแง่ไข่มดแดงเด้อป้า อ่าเรียบร้อยแล้วเอ้ยลงไปแล้ว ก่อนรับชมคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอต่อไปครับ สวัสดีครับมาลูกกบ Channel ครับมื้อนี้มาเก็บบักม่วงกับป้าครับ ตอนนี้เฮาอยู่สาครับผู้สาทึ่ง นะครับ ข้างหน้าก็เป็นบักม่วงแอปเปิลครับพี่น้องมาเบิ่งอันนี้ครับพี่น้อง หมากยังนี่ หมากยังเนาะพี่น้อง สับปะรดครับ บักนัดบ้านเฮานี่แหละ อ่าเก็บบักม่วงอันนี้เป็นมะม่วงแอปเปิลครับ เมื่อคืนฝนตกแห้งแห้ง
อันนี้สะเดา
บ่ทันได้สุกปานใดดอกพี่น้องมันโลนก่อนเดี๋ยวเฮาสิเอาไว้เพื่อสิได้ดองกินปีหน้า ครับหลายหลายตกตกอยู่น้ำน้ำก็มี ครับบรรยากาศดีดีครับยามมื้อเช้า นะครับฟ้าเริ่มครึ้มแล้วเดี๋ยวก็ตกอีกมื้อนี้ เอาป้าเก็บให้มันเรียบร้อยป้าเดี๋ยวฝนสิตกค่ำก่อน
มาเบิ่งดอกกระเจียวบ่เพิ่นมาเบิ่งดอกกระเจียว
อ่าพี่น้องมาเบิ่งดอกกระเจียวมานี่
ต้นนี้อ่ะ ต้นสะเดา
ต้นสะเดาตัดออกแล้ว
อันนี้ต้นนี้ค่า ค่าดอกกระเจียว
ใส่ดอกกระเจียวปลาอยู่ใส่
มันมาท่านเสีย นี่ต้นค่า
ตัวพี่ตัวน้องอีกแล้ว
นี่ต้นนี้อย่างเดี๋ยวเขายังมาเก็บคูนหมกลาย เห็นเพิ่นเบิ่ง
กระถินนรงค์ตัวนี้โอ้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งดูดกคักดกแดครับ นี่ตัวตัวครับพี่น้องแนวมันแสบอ่ะ มองแอปเปิล ไว้ถ้าดอง อ่าเขาย่างไปเลยครับพี่น้องเดี๋ยว จะมาเก็บ เดี๋ยวผ้าชมครับ
อันนี้เฮ็ดเฮ็ดแบบสปริงเกอร์สปริงเกอร์เลย
อันนี้ก็เป็นสปริงเกอร์ ดูดน้ำขึ้นจากสา
มะนาวนี่มะนาว
นะครับโดย ไดไฟฟ้านะครับ
นี่บักนาว
อันนี้ก็เป็นบักนาวปลอมนะครับบ่มีหน่วย
ว่าท่านเป็นนี่เดี๋ยวเอาเจ้าตัวผมแม่นี่แหม นี่แหม
<laughs> บักนาวแป้นบักนาวแป้นอันนี้
หน้าแปลนนี่มีมีหน่วยอยู่ค่ะ
นาวแป้นกำลังสิเป็นหน่วยครับฝนตกมา
กำลังเป็น
อีกรอบหนึ่งก็สิได้กินอยู่ดอก
อันนี้บัก
ข้างหน้าก็เป็นบักท่านนะครับบักท่านใหญ่นี่ป้า
คือ ท่านไง อันนั้นแหนงมะกอกหน้า
ปลอดสารเคมีครับบักท่าน
บักข้าว ตะไคร้โอ้ตัวนี้
บ่เสียลองกินเบิ่งมีหนอนทุกหน่วย
อันนี้บักม่วงใหญ่นี่
อันนี้บักม่วง
ม่วงใหญ่ นี่
แม่นอยู่บ่
แม่นมีมาบ่ไกลๆนี่
บ่รู้จักได้พูนป้าหน่วยสุกก็มีป้า
ใช่ใช่ใช่เอาใช่เอา ใส่
นี่นี่ไม้เนี่ยต้อยเอานี่
ใส่
นั่นแม่อยู่น้ำกันแม่
ใส่
เอาไม้ต้อยเอานี่เอานี่ไม้นี่
ใช้ใช้เมืองสุข
โอ้ตาผู้เฒ่าเนาะ นั่นแม่
โอ้ยเห็นแล้ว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 
เอาต่อยเอา ต่อยมันถึกเด้ออย่าไปแง่ไข่มดแดงเด้อป้า
เฮ้ย
อ่าเรียบร้อยแล้วเอ้ยลงไปแล้ว
ลงไปเอาไหม
ลงไปเอาบ่บ่ป้าลงไปเอาหรอ
ฮะ
ลงไปเอาเลย
มันที่ประตูหลุดอยู่
บ่สิได้ถ่ายนำเอาไปลงไปเอาไป
ใส่ อะไรอีดีวะ
ครับกล้วยกำลังงามแล้วพี่น้อง
ใส่มาใส่มาอุ้ยแตกเลย เนี่ย
เออแม่นอันห้างบักใหญ่เลยนี่แม่
มีไข่ไข่หมกแดง
เอาได้สองหน่วยเลยบ่ป้า
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
เอาติ
ไข่มดแดงใส่ไข่เป็นมึงไหม ไข่มดแดงกับมี
มันเห็นแต่ห้าง
ก็ก็ต้อยไปกินอยู่เด้ เอา
กินดูแล้ว เอาว่างไว้เดี๋ยวสิมาเอา
นี่เห็นบ่เห็นมาทางแต่ได้มันมึง ผู้ใดมามีบักม่วงค่ะ
หลายพี่น้อง
ป้าหลายเลยบักม่วงใหญ่เด้นี่
ครับ ดกคักดกแน่ครับพี่น้อง
บักดก พี่น้องผู้ใดบ่มี <laughs> มาเอาเด้อค่ะ
ผู้ใดต้องการเมาแล้วครับอยากได้
หลายหลายต้นพูน
พูนครับอีกต้นหนึ่งครับพี่น้องแมนแมน
ต้นนั้นแม่นของเฮา แมน แมนเมิดพุ่น
ต้นพูนกับแมนอุ้ยต้นพูนบักหลาย
ต้นพูนแมนเมิดพุ่น
ต้นพูนน่าจะเป็นมะม่วงไข่ป่ะ
แมนเมิดเลยค่ะ
ป้าไปยกกันกล้วยเครือนี้มันก็ดู
เออนี่กล้วย
เครือใหญ่เลยครับไปป้า
กล้วยแล้วค่ะ ชมสวน วันเสาร์วันอาทิตย์ก็ต้องชมสวนพิเศษ อันนั้นพริก
มีแต่ป้าปลูกว่าแถวนี้
ว่าปลูกจ้าเถื่อ
<laughs>
บ่เคยมาปลูกจ้าเถื่อ
โอ้โหปีนี้คือตัวไกลเลยบ่ม่วงแม่
เดี๋ยว ในรอบสิบปีเขาก็มาหน้านี่แหละ อ๋อนี่ม่วงไง
ม่วงอกร้อง
ฮะ
ม่วงอกร้อง
ต้องลองสิคะ
อกร้องครับพี่น้อง
หลายค่ะเอาพริกพริกพริกเก็บเอาพริกได้มั้ย
บักพริก
เก็บ เก็บพริก
เอาไปหยังบักพริก
นี่กระเจี๊ยบมือมันมือนั่นก็เป็นกระเจี๊ยบ
บ่
แม่น
เถียงกันตายว่า
คู่ค่ะ
หมดหมดที่ที่หัวนั่นน่ะ
มดแดงอีก มดแดงอีกได้มาแม่น
เออ
โอ้ปะ
ไปยังไปพูดเออนั่นดิ แม่จันเราเก็บไปทาแล้วนี่
เออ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 
เราเก็บไปทาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ป้านี่คือ โอ้ย
เฮ้ยทางพี่บ่เป็นนะ เป็นแต่ทางนี่
อันนี้เขือ
อันนี้แม่จันเราเก็บไปทาแล้วนี่
ใช่ไปเลยใช่ไปเลย
มีแต่หมวกอกหลองเด้ครับพี่น้องนี่
มา อยากได้ปะค่ะมาเอาเด้อ บอกเพื่อน
อยากได้ก็มาเอาพิกัดอยู่ลูกกบ Channel ล่ะครับ
เอาพริกพริกเก็บพริกวัด พริกค่ะ
พริกแห้งเหี่ยวมันเหรอ
มันฝนตก
ฝนเขาก็ตกใส่นะ ป้าป้า ปูดพูดมา
กล้วยกล้วยกล้วยเบิ่ง อันนั้นต้นลิ้นฟ้า
ดกคักดกแน่ครับพี่น้อง
หมูแดงกัดไปคิดได้ดีแต่หมูแดง
เดี๋ยวสิหาจักมือมาตึกกุ้งให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่สานี่ปล่อยกุ้ง
เนี่ย กุ้งกุ้งตัวตัวเนาะกุ้งตัวบักใหญ่ซ้ำแขนนี่
โตซ้ำแขนก็มีครับโตซ้ำขวดเอ็มร้อยก็มี
เนี่ย
กุ้งอยู่นี่กุ้งกามกามพี่น้องปล่อยแบบธรรมชาติ นะครับ
อันนี้อันนี้หยังนี่ กุ้งยัง กุ้งยังวะเออเอา
โอ้ ย
อันนี้ปูหยังพริก
บ่หูจักฮอด
พริก พริก
ผักแป้นตัวต้นหนาบ่า
อันนี้ผักผักแป้น <laughs> ผักแป้นผักแป้น นี่ผักแป้น
ปาดกล้วยเครือนี่แหม กล้วยน้ำว้าครับพี่น้อง อ่ะยางอ้อมสาแล้ว
ลาแล้ว
ไปไปยางไปฟังทางพุ่นไปเก็บป้ามานี่ ไปเก็บซอยกัน เอาป้า ปิดคลิปเนี่ยไปยืนอยู่หันหรอกปิดคลิปลง
บ่บ่ผิดเห็นบ่
บ่สิได้เก็บบักอันม่วงซอยกันนี่แหม
เราปิดคลิปเลย
มีอยู่ไส แต่
นี่ไปตัดเอาเนี่ยไปเอาเอาไปเอาไปเอากล้วยก่อน
เอา บ่บ่ ทั้งท้ายก็ได้เอาป้าปิดคลิปเนี่ยป้า
สำหรับคลิปนี้ <laughs> มื้อนี้ก็มีแค่นี้นะคะอ่าถ้าอยากให้ลูกกบ Channel อยากเฮ็ดคลิปหยังนะคะคอมเมนต์ข้างล่างมาได้เลยค่ะ สำหรับสำหรับมื้อนี้ส่ำนี้เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณสำหรับคนติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ